ปูมัณฑนาบวชชีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวแฟนๆแห่อนุโมทนาบุญกันค่ะ ปูมัณฑนาเดินสายทำบุญตัดสินใจบวชชีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวเผยภาพมงคลได้เข้าไปกราบหลวงปู่ศิลา เจอข่าวรุมกระหน่ำสารพัดสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ปูมัณฑนา หิมะทองคำที่ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวได้อัปเดตชีวิตเดินสายทำบุญผ่านทาง IG ส่วนตัว ให้ได้ติดตามกัน ล่าสุดปูมัณฑนาได้บวชชีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวถือศีลด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มใจอิ่มบุญ นอกจากนี้ยังได้เผยภาพมงคลได้มีโอกาสเข้ากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเป็นบุญของลูกมากที่ได้มากราบหลวงปู่ศิลาสาธุสาธุค่ะ